ข่าวแรกในวันนี้ครับไปกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันก่อนเลยครับเขาได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าแสดงความจงรักภักดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ครับ ที่วัดควนศรีอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าเพื่อแสดงความจงรักภักดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตซึ่งตรงกับวันที่ 26 พฤศจิกายน 2468 โดยมีนายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีครับพร้อมด้วยนายอำเภอบ้านนาสารผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพรหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาพระราชทานนักเรียนลูกเสือจิตอาสาและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 500 คนครับ
จากนั้นค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เดินทางไปเยี่ยมครอบครัวของเด็กและเยาวชนผู้ประสบปัญหาทางสังคมในพื้นที่ของหมู่ที่ 1 ตำบลน้ำพุอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้กำลังใจแล้วก็กำชับให้อำเภอบ้านนาสารแล้วก็หน่วยงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีติดตามดูแลคุณภาพชีวิตของครอบครัวนี้ให้ดีขึ้นค่ะ